อันนี้นะคะก็มาต่อใน อันคลิปที่สองนะคะ เพราะเหตุว่าไม่ใช่เด็กๆจะได้ว่ายังไม่รู้ผิด และชอบคนทั้งหลายจงจำไว้เถิด คนทั้งหลายจงจำไว้เถิด ดังนี้แหละเขาเรียกกันว่า ศึกกลางเมือง มีเรื่องสุภาษิต ที่กล่าวมาแล้ว เสียงปรบมือดังกึกก้องยาวนาน เมื่อนักเล่านิทาน เล่า เรื่องมาถึงตอนจบ เด็กๆหันไปซุบซิบกัน กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆ พวกผู้ใหญ่พากันถกเถียง เรื่องที่ได้ฟังนักเล่านิทานเร่หันไปมองด้วยความพอใจ เขารู้สึกมีความสุขที่เห็นคนฟังนิทานพากันขบคิดเกี่ยวกับนิทานของเขา นักฟังนิทานทั้งหลายควรจำไว้ นักเล่านิทาน พูดเน้นเสียง อย่าเป็นคนหุนหันพลันแล่น และมี ทิฐิ จนไม่ยอมฟังเหตุผล กันและกัน อย่าให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาวุ่นวาย อย่างนิทานเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ เมื่อนักเล่านิทานเร่กล่าวจบ เขาก็เก็บกระติกน้ำใส่ย่าม แล้วเตรียมออกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านอื่น นักเล่านิทานเร่ยังคงเดินทางเร่ร่อน เล่านิทานต่อไป ตราบใดที่นิทานยังไม่หมดสิ้นไปจากโลกนี้ อ่ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย